คุณบีติดเอฟเฟกต์วิ่งเร็ว
เมื่อนั้น ถึงวันที่แสงปกคลุมพระอาทิตย์ <laughs> แสงปกคลุม
ดีเจ้าหนู ปั๊ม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 
นี่บ้านไหนมันล็อกวะเนี่ย
โนมชาวร็อก นี่มันโนมชาวร็อก โอ้โยกหัวทำจะมี
แต่โยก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 เข้าไป
โยกไม่พอมันเอาเท้าเตะเตะกำแพง
มาเอาใหม่ สามสองหนึ่ง action อุ้ยอาบน้ำอีกแล้วนะ อาบน้ำบ่อยจังเลยช่วงนี้
โกฮี
อะไรวะ
แอมริชบ้านรวย
ตอนนี้อยากจะรักคนผักเลยที่เป็นงาน
เฮ้ย แกเป็นใครนะเฮ้ย ฉันไม่รู้จักแก
แกสินะที่เป็นลูก ทุย
อ้าว
ลิ้นพัน
ฮัลโหล นี่วาเดนนะ ฉันได้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่พิพิธภัณฑ์นะ ฉันอยากให้พวกเธอมาด่วนเลย หามีน้ำหนักมาทำ อันนี้ใหม่เหรอ เอาใหม่เลยเหรอ โอเค โอเค กด action เอา action ใหม่สิ